สวัสดีครับ พบกับพ่อแม่คูก้าพาแซ่บอีกคือเก่าครับพี่น้อง วันนี้สิมาอ่อมเครื่องในไก่ให้กินครับ ผักของเราก็สิมี มะเขือครับ ผักชีลาว ผักรวมๆนะครับหลายๆอย่างตามชอบครับ ขาดบ่ได้ก็ใบแมงลักนี่แหละครับ อันดับแรกก็เอามาคั่วก่อนครับ ปรุงผงชูรส น้ำปลาร้า ตามชอบครับ น้ำเดือดได้ที่ครับเอาพวงไข่ลงทีหลังครับ ตามด้วยมะเขือ น้ำเดือดเข้าที่เข้าทางครับ เตรียมลงผักครับ ผักนี่ก็จะมีหลายอย่างครับ ใส่ตามชอบละได้เลยครับ อ่อมเครื่องในไก่ใส่ผักชีลาว พร้อมรับประทานแล้วครับท่าน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปรอแซ่บๆนำกันครับ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยครับท่าน ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ พ่อแม่คูก้าพาแซ่บ เฮ็ดกับข้าวสู่พี่สู่น้องเบิ่งกันสุผู้สุคนครับ พร้อมกับวิธีทำไปนะไปพร้อมๆกันครับ
And now my love for you is so strong, girl. I can feel you slipping away.